ไม่หรอกนะไม่มีหรอกแช่แข็งแล้ว
ถึงนะเขาอยู่ไหน ที่ไปส่งเพิ่มไม่ได้
เราไม่ได้ราคาเขาไปส่ง
จริงเขา
ใช่
ที่นี่ก็มีเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปตรงที่เกาะเกชมี
เนี่ยสงสัยต้องกินที่นี่เพราะว่าเห็นทำน่ากินมากเลยเดี๋ยวไปดูไอ้ตรง Oktoberfest แต่พี่ว่าน่ากินที่นี่ดีกว่า
จะมา
ปลาปลา
ปลาปกติไม่จ่ายปลา
ใช่
มาฉี่มาฉี่มาก มาชีเดสครับ
นี่หัวใหญ่
เราตัดต่อเลยนะเร็วเลยนะเอาเร็วเลยเรามีธุระ
ถ่ายวิดีโอใช่ไหมดีมาก
เดี๋ยวไป
ครับ
ไปโพสต์ลง เฟซบุ๊ก นะครับ
เห็นปลานะครับเฟซบุ๊กผมลงไม่ได้นะ
ว้ายขอโทษด้วยนะคะพี่หนูถ่ายผิดพี่ไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเกิดจะลงที่นี่มาทำตรงทาง
แหมเจ้านี้พี่ก็ไฮเทคนะเล่น เฟซบุ๊ก เฟซบุ๊ก
อย่าบอกสถานที่นะ
แล้วโรงแรม